สบายดี สวัสดี FC เบิร์ดสุขูสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคนห้วยยาง มื้อนี้สาวคนห้วยยางก็อยู่ให้อยู่นาคือเก่าเนาะ อยู่กับสภาพ <laughs> เปียกไม่ยีดอยู่ ขี้ตมถึกเนาะลกกา ลกกาขี้ตม อยู่กับแม่สองคน สาวคนก็เป็นคนโลกเนาะแม่ก็เป็นคนหมั่น มือกาหมุนเบิดเลย ก้าแก่ มือเลยหมุนเบิด ก้าตั้งแต่เดือน 6พู้น โอ๊ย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  ลกกองไว้กองไว้ แม่มัดแล้วสาวคนก็สิตัดทางก้าเนาะ ตัดไว้ดำมืออื่น ลกก้าแคมเทียง ลกทบิดกับลกสามคนเนาะแต่พี่นางขึ้นเอาลูก หญ้าหลายหลายก้าก็ได้ พอดีเป็นขี้ตม นางดนเพิ่นก็อาบน้ำ ทั้งลกทั้งดำเนาะมื้อนี้ ดำกะนาแถวลุบแล้วแล้ว ยังแต่นาโน้นเนาะบัดนี้ นาโน้นกะนาไฮ่ใหญ่ ตอนนี้ก็ 5 โมงปลายแล้ว แต่ก็ยังบ่ได้ขึ้น 6 โมงพู้นแหละจั่งขึ้น เมื่อยบ่แม่ เมื่อยบ่แม่
บ่ได้ กินข้าวแซ่บไปต้องได้เมื่อย
แม่ว่าบ่เมื่อยเนาะ กินข้าวแซ่บแล้วบ่เมื่อย เฮาก็บ่ได้เมื่อยคือกัน ม่วนเนาะ ลกกาดำนา
อยากเข้า
น้ำก็พอดีกระเทิน น้อยหนึ่ง หญ้าหลายหลายค่ะกันเลย ขี้ตมเต็มหน้า ตอนนี้เนาะสาวขนก็ขึ้นแล้วใกล้สิขึ้นเลย ตัดหางกากะ ตัดบ่แล้วซ้ำ ได้ส่ำนี้เนาะ เฮากะสิลก ลกกะลกทั้งลกทั้งดำ ตอนเช้ากะดำเนาะ ตอนแลงกะลก เฮาก็สิได้ส่ำนี้แหละกะก็ได้ แม่สาวขนเพิ่นก็หากะขึ้นเมื่อกี้นี่ โอ้ย ตะเวนก็ใกล้สิตกแล้วหักค่ำแล้ว 6 โมงปลายแล้วเนาะ ตะเวนตกจักหน่อยก็ ค่ำปึ๊บเลย เพื่อฮอดบ้านก็พอดีค่ำ <laughs> มือหมุนเบิด มืองามงาม <laughs> เบื้องนี้ก็งาม อ้าย ลูกสาวนา บรรยากาศยามแลงมีเสียงเขียดเสียงกบฮ้อง เขียดตะแอกฮ้องแอ้ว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  ม่วนแล้ว นอนนาใต้ตะเกียง <laughs> บ่ได้ใต้แสงโซลาร์เซลล์ดอกเนาะ ใต้ตะเกียงกินน้ำมัน ข้าวก็เริ่มเขียวงามแล้ว แล้วไฮ่ใหญ่นั่นจะแม่นมีแฮง มีแฮงอีหลี มีแฮงอะหลอ เฮาก็ขึ้นแต่ลุบแล้วเนาะ ขึ้นนาโนนมื้ออื่นนี่แหละ อันนี้ก็เป็นนาโนนแล้ว ไฮ่นี่ก็ได้ แล้วก็ขึ้นไปทางเถียงพู้นแหละ กะยังหลายเติบนาสาวขนก็ได้เนาะ บ่แม่นยังน้อยๆดอก ยังหลาย <laughs> แต่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าขึ้นนาโนนแล้วเนาะ ก็ดีใจใกล้สิแล้วแหละ สภาพเจ้าของก็ขึ้นแต่กลางนาเนาะ <laughs> หัวหยุ่งหัวหย่อง ก็ยังมีสีซบอยู่ <laughs> ทาตั้งแต่เช้าๆพู้นแหละ หน้าก็มีแต่ขี้ตมเนาะ แต่ละมื้อเพื่อสิขึ้นแต่ไฮ่แต่นากะจนค่ำเนาะ ตอนนี้ก็ 6 โมงปลายแล้ว กะสิได้ขึ้นแต่ตากล้าเนาะ ขึ้นแล้วก็จักหน่อยก็สิเมือบ้าน แต่แม่ขึ้นก่อนสาวขนเนาะ สาวขนก็หากะขึ้น หน้าก็มีแต่ขี้ตม เอาเลยเนาะ คลิปนี้สาวขนกะสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนกะขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสบายดี สวัสดี บ๊ายบาย คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ